จากประเทศลิเบียเรามาดูในภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยกันบ้างนะคะ มาที่ข่าวเศรษฐกิจกันนะคะ ก็มีการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ก็มีสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมกว่า หนึ่งพัน คนจาก สามสิบเก้า กลุ่มอุตสาหกรรม แล้วก็ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศเข้าร่วมประชุมค่ะ ในส่วนของประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนี่นะคะ ก็บอกว่าสภาอุตสาหกรรมเนี่ยมีการกำหนดยุทธศาสตร์ หก ข้อ ซึ่งก็ควบคุมการพัฒนาอุตสาหกรรมใน สาม มิติหลัก ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สู่ความยั่งยืนของอุตสาหกรรมไทย แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมต้องการให้ภาครัฐเข้ามาร่วมมือเพื่อนำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศมากขึ้น ก็ได้แก่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน การพัฒนาอุตสาหกรรมให้อยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน และบทบาทของทางภาครัฐนะคะ ที่ควรที่จะเข้ามาแก้กฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินธุรกิจเป็นต้นนะคะ
ค่ะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อยุทธศาสตร์สอทนำอุตสาหกรรมสู่ความยั่งยืนคู่สังคมไทยนะคะอภิสิทธิ์บอกว่ายุทธศาสตร์ทั้งหกข้อที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเสนอมาสอดคล้องกับแนวคิดของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศทั้งนี้รัฐบาลจะมุ่งเน้นในการให้ผู้ประกอบการไทยได้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นะเอาไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ
ซึ่ง ผมคิดว่าเราก็ต้องยอมรับก็คือว่าเมื่อเรากับเผชิญกับภาวะวิกฤต และก็โดยเฉพาะใน บ้านเมืองในช่วงสองปีกว่าๆที่ผ่านมา นอกเหนือจากวิกฤตเศรษฐกิจก็ยังมีเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมือง แล้วก็มี ปัญหาแทรกซ้อนเช่นปัญหาภัยพิบัติหรือปัญหาอื่น บ่อยครั้งเราก็จะมองข้ามความสำคัญของทิศทางหรือยุทธศาสตร์หรือนโยบายที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาในระยะยาว วันนี้เนี่ยหกยุทธศาสตร์ที่นำเสนอนั้นผมคิดว่าเป็น หกข้อที่ มีความสอดคล้อง กับแนวคิดของรัฐบาล และก็จะเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะเพิ่มพูนขีดความสามารถของประเทศและของอุตสาหกรรมต่อไปในอนาคต
นอกจากนี้นะคะที่ประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของสอทเนี่ยยังได้เสนอเรื่องการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อรัฐบาลโดยเน้นการนำห้าประเภทอุตสาหกรรมเข้ามาพัฒนาประเทศได้แก่อุตสาหกรรมพึ่งพาเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมพึ่งพาเทคโนโลยีนะคะเกษตรอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศอุตสาหกรรมสร้างมูลค่าเพิ่มและอุตสาหกรรมเชิงยุทธศาสตร์ต้นน้ำค่ะภาคเอกชนก็เห็นร่วมกันว่าหากภาครัฐสามารถส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดห้าประเภทอุตสาหกรรมข้างต้นในประเทศไทยได้การพัฒนาอุตสาหกรรมไทยให้เทียบเท่าในระดับสากลคงเกิดขึ้นได้ไม่ยากค่ะ
ค่ะและ